สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเอาใจแฟนๆรถตู้บ้างนะใครที่ถามหากันเข้ามาครับวันนี้อ่าเรามีรถตู้ครับคันนี้เป็น Toyota Hiace หัวจรวดนะครับ นี่ทรงย้อนยุคนะสวยๆก็เลยครับ ใครชอบก็ลองดูครับเจ้าของตั้งราคาไว้ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้นะ ใครอยากได้เอาไว้ใช้งานทำเป็นรถอ่าท่องเที่ยวสายแคมปิ้งหรือว่า อ่าอยากจะได้เอาไว้ค้าขายนะครับก็ลองดูนะครับ นี่ส่วนเรื่องอ่าป้ายทะเบียนคันนี้เป็นป้ายฟ้านะครับ ป้ายฟ้านี่ก็จะต้องอ่ามีเรื่องเบาะนะครับให้ครบนะถ้าเกิดเป็นป้ายเขียวนี่ก็ จะเป็นหลังโล่งนะครับนะไม่จำเป็นต้องมีเบาะนะอันนี้ก็ แยกประเภทกันดีๆด้วยนะครับบางคนที่ได้ป้ายฟ้าไปแต่ว่าเบาะไม่มีนะครับนะต้องไปตามหาเบาะกันนะครับไม่งั้น จดทะเบียนต่อทะเบียนนี่คือมีปัญหาแน่นอนนะครับอันนี้ก็ ฝากไว้เป็นข้อมูลด้วยนะครับสำหรับใครที่มาเล่นรถตู้แล้วยังไม่ทราบเรื่อง ทะเบียนนะครับนะถ้าเป็นป้ายเขียวนี่ก็คือเป็นหลังโล่งได้นะครับ นั่งข้างหน้าแค่สองที่นะ แล้วก็หลังโล่งนะครับนะบรรทุกของได้เต็มที่นะสำหรับที่หลับที่นอนนะสายแคมปิ้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะนิยมเป็น ป้ายเขียวแต่ว่าถ้าเป็นป้ายฟ้านี่ก็ได้ครับป้ายฟ้านี่ก็ด้านล่างเบาะนี่ก็เก็บของได้เหมือนกันครับแล้วก็ส่วนด้านบนนี่ก็ต้องลองแปลงเบาะหน่อยครับนะแปลงเบาะหน่อยให้มันพับแบบได้แบบเรียบๆนะครับนะแล้วก็ที่นอน พับสามท่อนเนี่ยวางเลยนะนอนได้ชั้นบนอีกโอ้เก็บของได้ข้างล่างนะก็สบายครับนะอันนี้ก็ลองประยุกต์กันไปครับแต่พูดถึงผมว่ามีเบาะมันก็ดีนะครับนะ มีเบาะนี่มันก็ดีนะด้านล่างเก็บของได้ด้วยนะครับ แต่ว่าอ่าเราต้องมาเช็คเรื่องเบาะกันอีกทีครับนะเพราะว่าบางคันเนี่ยเบาะมันพับแล้วมันไม่เรียบไงนะมันแค่เอนได้เฉยๆนะ อันนี้ก็ต้องดูเป็นคันๆไปครับแต่งเป็นคันๆไปแต่ราคานี่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนี่ถือว่าไม่แพงครับถ้าไปดูแล้วมันไม่มีอะไรต้อง ซ่อมเยอะแยะมากมายนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับนะโตโยต้านี่อะไรมันก็ค่อนข้างจะหาง่ายนะ อ่ารายละเอียดคันนี้เครื่องยนต์เป็นอ่าเครื่องเดิมดีเซล สอง แอล นะครับเป็นเกียร์กระปุกนะ นี่เจ้าของบอกว่ารถพร้อมใช้ครับขับใช้ได้นะวิ่งมันๆนะครับระบบไฟก็ออกครบนะครับ ภายในนี่กว้างขวางครับเหมาะกับการเอาไป ทำเป็นรถบ้านนะสายท่องเที่ยวนะเจ้าของก็บอกไว้เช่นนี้นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับภาษีปีหกสามนะคันนี้รถอยู่ตัวเมืองเชียงใหม่ครับสนใจเข้าไปลองขับลองเทสดูก่อนได้นะครับ อ่าแล้วก็ช่องทางการติดต่อนี่ผมทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับติดต่อเข้าไปได้โดยตรงเลยครับนะในลิงก์ก็จะมีรายละเอียดรถแล้วก็มีรูปอ่า ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับนะผมเอามาแชร์ให้ต่ออีกทีนะในลิงก์ก็มีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับสามารถโทรคุยได้โดยตรงเลยนะครับทางช่องทางช่องผมเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับนะก็ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ นี่รถตู้ทรงสวยๆแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับนะ คันนี้ก็สภาพถือว่าไม่แย่นะครับ แหลกหลังคาด้านบนก็มีด้วยนะครับ ในรูปนี่มีนะครับ แต่ว่าตัวจริงไม่รู้ว่าถอดออกไปยังนะครับนะ เพราะว่ารายละเอียดเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับ ว่ามีแหลกหลังคาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ นี่ ใครมองหาอยู่ก็ลองจัดเลยครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ